ไอ้พวกนี้มันต้องเจอแร็พเตอร์นะครับ โทษกล้องต่ำไปป่ะไม่รู้นะ ปั๊บ อยู่ปะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้วัดไปก่อนอยู่ครับ แหมนอนนิ่งเลย เห็นสายมันตึงครับก็เลยวัดเลย ป๊อกครับผม ป๊อกแป๊ก ตัวเล็กนะครับ ก็ กัดเสร็จวิ่งนิดเดียวแล้วก็นิ่ง ผมก็ขึ้นมามันไม่อยู่นะครับผมก็เลยแบบมันตึงอยู่ก็เลยลองวัดดู นะครับ แร็พเตอร์เก็บไว้ก่อนนะครับแป๊บป๊อกป๊อก ปลาเค็ม ยุคโควิดนี่ครับตุนไว้ดีมากตัวนี้ ปลานะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันครับผมแร็พเตอร์ สุดยอด กัดมาหนึ่งหน่วยนะครับ ไปป๊อกป๊อก ตีเก็บใส่ถังแล้วครับผม เล็กเนาะเล็กใหญ่ได้หมดนะครับ กับตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อที่เล็ก เล็กไม่รู้จะเล็กไปไหนละตอนนี้ มา เหยื่อยิ่งเล็กปลามันยิ่ง ตอนแรกมีความรู้สึกว่าเหยื่อเล็กๆปลามันกัดง่ายกว่านะครับยิ่งปลาตัวเล็กครับกัดไวด้วย ใหญ่ มีทรงนะครับ วัดเลย รถคันวัดเลยนะครับ ไฟสวยเลยตัวนี้ แร็พเตอร์นะครับ สองทีครับ ทีแรกกัด แล้วกัดไม่โดนครับคือ ไม่คิดว่ามันจะกัดซ้ำด้วยเพราะว่าหญ้ามันเยอะครับ คิดว่ามันจะกัดแล้วมันก็หายไปเลยอันนี้มันกัดซ้ำอะครับ ก็ไม่พลาดครับ ที่ปลาก่อน ก็ จะถือว่าใหญ่ไหมก็ถามว่าใหญ่ไหมตอนเนี้ยคือไซส์เนี้ยก็ถือว่าใหญ่แล้วก็นะครับ ประมาณ ครึ่งโลได้ไหม ถึงครึ่งโล <laughs> น่าจะถึงอยู่ ก็เนี่ยครับมันยังไงอะ ปลาตอนเนี้ยคือส่วนมากจะเจอแต่ไซส์น้อยๆครับใหญ่ๆก็ นานๆจะเจอครับ ก็เลยทำเหยื่อแบบที่มันแบบเหยื่อตัวเล็กครับเอาไว้เล่นปลาที่มันไซส์แบบเล็ก เล็กๆไปเลยอะคือ บางพื้นที่อาจจะมีแบบ ไซส์ที่ป๊อกๆอะมีแต่ป๊อกๆอะคือผมก็เลยทำเหยื่อเล็กมาครับตัวนี้เป็นแร็พเตอร์ครับเป็นใบเคาะนะครับนี่ครับ แต่ว่าเหยื่อตัวนี้คือได้ทุกไซส์ครับ เหยื่อเล็ก เหยื่อหนัก หนัก 5.5 นะครับยาวนี้ 3.3 ครับ ก็เป็นเหยื่อที่สั้นครับเล็กสั้น เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ก็ออกเป็นสีฟ้านะ นี่ครับ ฟ้าน้ำเงินน้ำเงินครับตัวนี้สีจะแบบ สีนี้จะดูกิ๊กๆหน่อยเพราะว่า สีมันแบบมันรองพื้นมาสียางไงเป็นสีเนื้อคล้ายสีเนื้อแล้วก็แต้มด้วยสีแบบน้ำเงินน้ำเงินน้ำฟ้าครับก็ ไม่รู้ว่าปลามันชอบหรือเปล่านะแต่ว่ากัดดี โอเคครับผมแร็พเตอร์ครับเหยื่อตัวใหม่ผม ของมันต้องมีนะครับผม คันที่ใช้ก็เป็นคัน ไซโกะรุ่นมาสเตอร์สไนเปอร์ งัดกระจาย งัดมันครับคันนี้ตึงมาก โอเคครับผม สุดยอดครับ